สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะป้าอรก็ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าออกจากแปลงผัก แปลงผักหอมนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ค่ะหญ้า เนี่ยหญ้า หญ้านะคะเนี่ย ป้าอรก็จะมานั่งถอนนะคะ แบ่งแบ่งเวลาถอนหญ้าก่อนนะคะเนาะนี่นะคะ แปลงนี้นะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวป้าอรจะถอนแล้วก็จะ เอาปุ๋ยนะคะ ลงใส่ ผักหอมกำลังแตกยอดนะคะกำลังขึ้นนะคะ มาเด้อมาเด้อมาช่วยป้าอรถอนหญ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง งานเยอะนะคะ งานเยอะ เนี่ย หญ้านะคะหญ้า นั่งถอนก่อน ถ้าแดดออกมาแล้วก็ร้อนเนาะ ป้าอรก็ ไม่อยากจะนั่งถอนหญ้าตากแดด ก็ถอนตอนเช้าๆก่อนนะคะ ถอนตอนเช้าๆก่อน ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะแบ่งเวลานะคะ แบ่งเวลา ก็คงจะเสร็จนะคะ แปลงนี้ ก็คงใช้เวลาไม่นานนะคะ ป้าอรก็จะเร่งมือ ถอนเร็วๆแล้วก็จะ ไปทำงานอื่นอีกเนาะค่ะเนาะงานเยอะแยะนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาดู ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ นี่นะคะ ถอนหญ้า เดี๋ยวตอนเย็นป้าอรก็จะเอาปุ๋ยใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ ปุ๋ยยูเรีย หญ้าขึ้น นี่นะคะ ถอนออก ผักหอมเราจะได้ นั่นตัวขึ้นยืดตัวขึ้นหน่อยนะคะเนาะถ้าเราถอนหญ้าออกนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้เป็นปุ๋ยเลยก็ได้นะคะหญ้า ถอนให้เบาๆบางๆออกหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นนี้ก็จะเอาปุ๋ยยูเรียลงนะคะ ถอนก็ยังดีกว่าเราไม่ถอนออก ถ้าเราใส่ปุ๋ยลงไปก็ หญ้ามันก็จะกินปุ๋ยกับต้นหอมแย่งต้นหอมเรากิน ก็จะไม่ค่อยโตนะคะเนาะ นี่นะคะ ถอนก็เอาไว้นี่เลย เป็นปุ๋ยเลย อันนี้ใบ ใบนี้ก็เก็บออกนะคะ เนี่ย เป็นใบยูคาเนาะค่ะเนาะ ปอนก็จะเก็บออกนะคะ มาเด้อมาเด้อมาช่วยป้าอรถอนหญ้า วันนี้วันศุกร์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าป้าอรจะไปขายกล่องข้าววันไหนเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่างานที่ที่นาป้าอรเบาบางหน่อยป้าอรก็จะไปจำปาดงนะคะ เดี๋ยวต้องรอถามย่าพาอีกรอบนึงถ้าย่าพาจะไปนะคะป้าอรก็จะพาย่าพาไปนะคะ ก็ไปรถสามล้อปูพองนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะเร่งมือนะคะเร่งมือถอนให้เสร็จเร็วๆเนาะ ตอนเย็นป้าอรก็จะเอาปุ๋ยลง ถอนหญ้าออกให้เกลี้ยงก่อน เอาปุ๋ยยูเรียลงผสมน้ำลงนะคะผักก็จะได้ โตเร็วๆนะคะ สามวันนะคะสามวัน ผักก็จะงามสะพรั่งเลยนะคะ พร้อมเก็บกินได้นะคะเนี่ย ผักหอมบัว หอมแบ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีนะคะ